เรียกเรียกเรียกมา จะช่วยหนูหน่อย ย่าจ๋าช่วยหน่อยดิ
ไม่จมหรอกค่ะ หนูคนเก่งเนาะ หนูเล่นเองนะคะ
ดอกจริงดอกดอกเรียกเอ๊ะ น้องจุ๊บ ว้า
ไม่ได้หายไปไหนคะ อยู่นี่เอง อยู่นี่เองเหรอคะ
เหลือพี่ พี่พี่พี่ เหมือนรถอะไรไหมเหมือนรถอะไรไหม
ไม่ใช่ค่ะ รถคนอื่นค่ะ ไม่ใช่ของรถอะ
เหมือนรถอะไรไหม
เหรอ ไม่เหมือนค่ะ
เหมือนที่
เหรอคะ
ใช่
เหมือนรถใครคะ
เหมือนรถอะไร
ไหนใช่หรือเปล่า ไปแล้วลูก ไม่ใช่เนาะ
ไม่รถแบบเหมือนรถอะไรไหม
อ๋อเหมือนเหรอคะ สีอะไรคะ
สีขาว
อ๋อ สีขาวเหมือนเลยค่ะ ค่ะ แต่ไม่ใช่รถอาไอเนาะ รถคนอื่นนะคะ
แม่เหมือนรถอะไร
จ้ะ